กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อพบพ่อ กันคือเก่าพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่ป่าได้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บุกป่า หาแนวกินพี่น้อง มากับแม่ใหญ่จื้นเนาะ <coughs> แต่สิได้หยังพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเลยเด้อ โอ้ยใบติ๋วอ่อนพี่น้อง ใบอ่อนงามงาม ผลกระตกเลยบกอันเกิน4-5 มื้อก็คือสิมีเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังสิออกป่านนี้เนาะ เก็บหยังน่ะยาย
เก็บขี้โต๊ะ
โอ้ขี้ตกกันพ้นตกห้ำมันสิติดอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
เก็บขี้ตกพี่น้องเอ้ย
หาเบิ่ง จักสิได้หยังไงมึง
ไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้องเอ้ย เคลียร์เบิ่งนี่เด้อแม่ยายมีเห็ดผึ่ง ปะ โอ้ยหางหมูแดงเต็มเลย ป่ายามนี้ก็เขียวงามพี่น้องเอ้ย ใบเขียวอุ่มทุ่มเลยค่ะ จะเป็นเขียวค่ะ ใบติ้วอ่อนก็หลายหลาย ใบติ้วใบเต้าเนาะพี่น้องเนาะ มีเบิดเลย
อ่อนใบไม้เด้จะไม่มางาม
แมน
ใบติ้วใบอะไรเฮ็ดละโงกแก้วนี่แล้วยามมันออกนะ โอ้ย หาเบิ่งเฮ็ด
4-5 มื้อสิบ่ออกบ่เฮ็ดละงู หาเบิ่งจักสิได้หยังเลยพี่น้องเอ้ย มีหยังเจือนสิขุดแมงขนูนพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังขุดเลยเนาะ โอ้โหว่าสิได้บ่หรือจังไดแม่งเขาเจะเยื่องกินเบิดแล้วบ่
แหมเขาขุดเอาเลยเขาเยื่องเอาเลย
พาแม่ยายจืดออกมาออกกำลังกายเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> หาแนวอยู่แนวกินพี่น้อง ตอนนี้ร้านนอนเนาะ เขาไอคิวเท้าเสื้อหน่อยนอนไปแล้ว ไม่ใช่ โอ้ แมงขนูนพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวบ่ บ่มีซ้อนบ่
ตัวเดียว
โอ้ย ตัวเดียวตัดปอดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งควายใหม่อีก ได้บ่ แม่จื้นขุดอีกแล้วพี่น้อง ขุดขุดงัดงัดไปแถวป่านี่แหละเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นอากาศมันครึ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนสิตกกันกลางเว็นอยู่เนาะ
แม่นเขาเอาเอือบอกขวยกัน
บ่เห็นบ่ใหญ่
คือสุดแต่ปวด โว้ย
โอ้ เขาเจ้าเยื่องกินไปแล้ว <laughs> อันนี้เป็นป่าต้าวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้นต้าว แมงขนูนเนาะ กลางคืนเวลาเยื่องแมงขนูนสิอยู่แถวต้นต้าวนี่เนาะ บ่เห็นอีกแล้ว พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิขุดแมงขนูนเด้อพี่น้องเด้อ สิได้อยู่บ่ตัวนี้ หรือว่าเขาเจ้าเอาแล้วเนาะ โอ้ หักไม้นี่ไงจืดเลย ไม้มากไง
ครับ กิ่งโลกหักไม้ไง
เสียมเฮาสิบ่หักซะบ่
หักกะถิ่ม
โอ้โห นี่จืดว่าหักกะถิ่มว่าซะ ได้เลย นี่แมงขนูนพี่น้อง มีแต่ไข่เต็มท้อง บ่มีซ้อนเนาะ โอ้ บ่มีซ้อนซ้ำปะ กล้วยใหม่ ไป มันออกไปบ่อนฮะ โอ้ย บ่เห็น บ่ได้ซ้ำตัวนี้ แม่นโอ้ย แม่นไล่บ่นี้ เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน โอ้ยยุงกะลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันขึ้นผลเนาะ มันมากับเด็กๆ ซ้ำสิเป็นอาหารยุงเลยนะ โอ้ย กินกุ้ง บ่เห็นแม่ใหญ่จื้นเอ้ย บ่เห็นจ้อย บุป่าคือเก่าจ้าพี่น้อง มากะโดนเติบแล้วเนาะ กับแม่ใหญ่จื้น
ใช่เลย
นี่ก็อ้นใหม่ๆ พี่น้อง อันนี้แหละนี่ ควายแมงขนูนเนาะนี่เนาะ จะเป็นฮูจะเบาะอยู่ในเงาไม้พี่น้อง นี่จื้นกำลังขุดเลยนะตอนนี้ พาเพิ่นมาออกกำลังกายอยู่ป่าพี่น้อง <laughs> เป็นจังได๋ เหื่อหยดแล้วบ่หรือแนวใด
มากกว่ามื้อเด้
<laughs>
โอ้ย นี่ นี่เด้ แมงขนูนก็ได้ มันซ้อนกันบ่จัก
บ่ โอ้ย เนี่ยนี่พี่น้อง พาก็ได้เท่านี้
ซ้อนกันมึงไงนี่
ป้า
ซ้อนกัน
ซ้อนสี่โตพี่น้องจ้า
นี่ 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 ผัวเมียเพิ่นเข้าไปอยู่นำกัน
โอ้ เป็นไงจื้อนะ ผัวเมียเพิ่นเข้าไปอยู่นำกันว่าซั่น <laughs> สี่โตพี่น้องเอ้ย ซ้อนสี่เลย เห็นสาวบัวไลไปขุดกับอันแม่เพิ่นแห่งซ้อนเจ็ดโต
โอ้
ซ้อนฮอดเจ็ดโตผู้ใดยาย นี่ซ้อนสี่โต ฝนตกใหม่ดินก็อ่อนพี่น้องเอ้ย ดินก็อ่อน ดินก็สุ่มเนาะ ดินก็อ่อนก็สุ่มพี่น้องจ้า นี่ ยายก็ขุดคือเก่า เมียจืนก็ได้ <coughs> มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ประมาณอยู่บ่ หรือแนวใด บ่ได้ซ้อนนี่บ่ยาย ซ้อนห้าโต ห้าโตพี่น้อง ป๊าดโธ่ เมียจืนมานดีได้พี่น้องเอ้ย พอซ้อนห้าโตเลย โอ้โธ่ มากับคนมานพี่น้องเอ้ย สิได้กินอยู่ดอกพี่น้อง
นี่สองขวยนี่
สองขวยเนาะว่าซั่น
ก็เอามันออกบ่ฮื้อไม่ได้
แม่จื้นกำลังขุดแม่นออกแล้วบ่ บางควายก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าอันมันออกกลางคืนแล้วก็คนเยื้องแล้วก็บ่ได้เข้าฮูเลยเนาะพี่น้องเนาะ บางควายอ้นใหม่ก็ได้ แม่จื้นสิเป็นลม
บ่ไหว
ปวดแข้งปวดขา <laughs> งาไม้ระเบิด ตรงนี้ ขุดอันนี้ก็ยากไปจักหน่อย ก็คืออยู่ในเหง้าไม้พี่น้อง ต้องได้สับเหง้าไม้ออกค่ะแม่ มันเสียงหมาบ่แม่ คือเห็นเป็นฮูมาทางนี้ แต่คือสุดกุนดุนเนาะ สุดกุนดุน
เอานี่มึงดูนี่
จักโต
มันควายเก่า
ควายนี่ก็ควายเก่า สุดแล้วบ่มีเลย ไปหาควายใหม่
โอ้ย
โอ้ย บัดบ่ได้ก็บ่ได้อะดีนะ หยุ่มๆ แท้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็มาหัวหยุ่มๆ อารมณ์ดีแท้เนาะ แม่ใหญ่จื้นนี่เนาะ
อารมณ์ดีได้ เม็ดขนุนซ้อนกันพี่น้องเอ้ย
ซ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คันควายได้ที่ว่าเห็นแหละ ส่วนมากอยากซ้อนแล้วเนาะแม่เนาะ แต่ส่วนมากก็ขุดไปหลายๆ ควายก็มีแต่ห้อยคน
นี่
คนเอาพี่น้อง
ซ้อนอีกแล้วนี่
ป้า
หกตัวนี้นะ หก
หกโตพี่น้อง
ยังบ่ทอซาบ่ไล่ ซาบ่ไล่ได้เจ็ด แม่ใหญ่จื้นได้หก
หกโตพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นแต่พอจังหัวยุ่มยุ่ม
นี่ดอกควายนี่
มีควายซ้อนควายบ่ซ้อนเลยเนาะ คันไปซ้อนคู่ควายมันก็ห่วย ได้หลายหั้นแหล้ว อันนี้ก็ไฮ่นาเขาเจ้าแคมๆ นี่พี่น้องเอ้ย
บ่ซ้อนตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ได้ตัวเดียวพี่น้อง
โอ้ บ่มาน บ่มานเฮ้ย
<laughs> ไป เลาะไปเบิ่งเรื่อยๆ แม่ใหญ่จื้น โอ้แม่ใหญ่จื้นอยู่ทางใดวะ
มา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 
โอ้ยเสียงดังแท้เดียวนี่ ผ้าอะไรบ่
ฝนสิตกแล้ว
เสียงผ้าห้องหึ่นโลดตกใจเบิด โอ้ยแม่ขนุนกับพี่น้องเอ้ย หาอึดหาอยาก ได้สอนกับอันสีหาคุย กายนะกาคุดก็มีแต่เบา ปะ
ซี่สัพยาวใส่สังเทิงนะแม่อยากมาหาต่อยดิ
เออ สอยาวแค่นี้เดี๋ยวไอ้สอยาวก็ได้หน่อยๆนะ
พระสิพระเมื่อหายิบแยง
ยาวก็ยาวหน่อยๆนะนั่นน่ะ สอกี่ซี่ได้ในโลหนึ่งเท่าไรแล้วนี่
20,000ผลได้
โอ้
สิมาหาต่อยก็แม่
โลหนึ่ง20,000ป้าเมื่อ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
หาก็บ่แล้วแรงแล้วง่าย
หาอึดหาอยากบ่ สบายดีจ้า
มาดีพี่น้อง
ภาพผลสิมาเลย
เมื่อคนสิไหลเลยเบิ่งแหละกรรมมาเลยอันบ่เห็นหดตะเว้นปะ
ผ้าห้องหึ่นๆอยู่เนาะ